งวดเมื่อกี้ห้าศูนย์เหรอครับปู่
แม่นห้าศูนย์
สามงวด
เข้าทั้งสามงวด
ว่า
ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของหลวงปู่นะฮะหลวงปู่ วัดโนนจำปานะครับ เอฟ ซี ครับผมได้ยินข่าวมาว่าถูกมาแล้วสามงวดนะครับผมทางช่องก็ได้รีบมานะครับผมเพื่อมาหาแนวทางเลขสูตรนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับอันนี้คือเป็นกุฏของหลวงปู่นะฮะ หลวงปู่ได้ พักอยู่นี่หรือไงนี่แหละครับผม นะฮะเพราะว่าปู่ก็นั่งอยู่นี่นะครับเนาะน่าจะพักอยู่นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่นะครับว่างวดประจำวันที่สิบหกนี้จะมีตัวไหนคัดเป็นพิเศษแต่ที่รู้ๆว่ามีสองหางแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ มีบนกับล่างอย่างละตัวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
โอ้ใส่สองตัวด้วย
ครับ
อืม
ครับ
กราบนมัสการค่ะ
ครับ
โอ้พญานาคสวยนะครับปู่
เออสาธุนี่แหละเป็น
ปูปูได้ผ่ามาจะใส่ขนาด
เป็น
การลูกศิษย์ซื้อมาถวาย
มา
อืมนั่นแหละเป็นผ้า
อืม
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมไหล่ของนุ่นจำปา
โอ
มันงามแต่ปู
อืม
้
ปูปูได้เฮ็ดไปถ้าแจกกันโยมบ่ครับ
มีผืนเดียว
โอ้
ไม่
มีผืนเดียว
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกหามาให้
ไม่ใช่จีวรนะครับผม
เออ
<laughs> เป็นผ้าคลุมเฉยๆนะครับเนาะ
ว่าว่า ผ้าคลุมผ้าคลุม
โอ้พญานาคนะครับผม
เวลามันหนาว
โอ
เป็นยานปู
ผ่าผ่ามันใกล้สิหนาว
้
นา
แล้วปูเนาะ
แม่มันใกล้หนาวเพิ่นซื้อผมก็มาให้เด้อ
ครับโอ้สวยสวยครับปู่
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงามปูเฮ็ดงาม
วัดวัดอ่า
นั่นน่ะ
วัดโนนจำปา
โนนจำปา
โอ
อู้โถ
หลวงปู่คำตา
้เพิ่นเฮ็ดตะเฮ็ดอันซื้อวัดให้พร้อม
อืม ประเทศไทย
อืม
จะซื้อวัดให้นำ
ครับ
อืม
โอ้สวยสวยครับปู่
เป็นนาคเกี้ยว
โอ้
อืม
มีผืนเดียว
นี่ผืนเดียว นี่ผืนผืนเดียวมันซื้อมาเฮ็ดถวายให้เนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
เพิ่นเดียว
ผืนเดียว
เอาได้ยินข่าวว่างวดเมื่อกี้ห้าศูนย์เหรอครับปู่
แม่นห้าศูนย์
มาจากไหนครับปู่เป็นเลขอะไรครับผม
อืม เป็นเลขคิดได้เนี่ยหลวงปู่คิดขึ้นมาได้เนี่ยแหละ เป็นเป็นสูตรว่าอะไรเนาะ เป็นสูตรเป็นสูตร
อืม
อืมเป็นสูตร
อืมเป็นสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณมาสิดอก
ครับ
เขาแบบเขาเขาเอิ้นเขาแบบอักอัก อักเนี่ย
อัดแบบตรงๆเลยล่ะ
เนื่อง
เออ
เนื่องจากทั้งช่องไม่ได้มาถ่าย
กี่งวดเราไม่ได้มากี่งวดฮะ
สามงวดอ่ะ
สามงวด
สามงวดเข้าทั้งสามงวด
เข้าทั้งสามงวด
งวดหางวดหาศูนย์ในดังไปหอดผุนเนาะสำเภาผุนเนาะ
อะไร เออ
ไอ้นี่เลยน้ำมาเสร็จแล้ว
บ่หันติบ่หัน
อืม
หาศูนย์เนาะได้หลาย
แม่นครับหาศูนย์เขาเขาเพื่อ
อืม เขาหลายอยู่
เขาได้หลาย
ครับ
บ่หันให้เขาหลายโตบ่ปู
อืม บ่
โอ้ก็มี เอฟ ซี โทรมาหาปู่ก็ได้กับปู่ตลอดนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ลงขั้วไปหอดใจแล้วครับ
ลุงขั้วไก่แล้วเหลือเหลือที่ซื้อตะไคร้แล้วก็ก่อขึ้น
ครับ
เทพื้นแล้วบ่แล้วมุงหลังคาก็เดี๋ยวอยู่ห้องนึง
อืม
มันก็ขาดขาดปัจจัยอยู่นิดนึงเนาะบ่บ่หลายบ่หลาย
ครับผม อันนี้กุดปู่เหรอครับเนี่ย
แม่น
โอ้เป็นตะเย็นดีนะครับปู่
ไม้ไผ่
อ่า
ปูเนี้ย
แม่ไพ่
สับฝากไม้ไผ่ตัว
ครับเดี๋ยว
ทำความสะอาดสับฝากไม้ไผ่ตัว
ขออนุญาตส่อง
ได้ข้างล่างสะอาดสะอ้านตัว
สักหน่อยนะครับปู่ โอ้อันนี้ อันนี้คือกุดปู่นะครับผม
นี่ล่ะนี่ล่ะทางในก็ซ่องได้ทางในก็เบิ่งได้บ่เป็นหยังบ่มีหยัง
ครับ อ
เพิ่นเพิ่นืเพิ่นใหญ่มากี่ปีแล้วเจ้าพี่น้องเด้อ
ม ครับเย็นเย็นดีครับปู่อย่างนี้
อืมทางในก็โล่งบ่มีหยัง
ครับผม
บ่ยังไปเจ็บทางในก็โล่ง
อืม
ปูเพิ่นใหญ่ออกมาอยู่พี่พี่น้อง
เนี่ยทางในก็โล่งดีคุณดูข้างในบ่มีหยัง
ครับ
ไปห้องไหน
พาเอฟ ซี ส่อง
อืมสับฟากเอาผู้เฒ่าเก่าโบราณ
ดูสักหน่อยนะครับ
ซักปากเอา
เย็นดีครับอย่างนี้เย็นดีฮะ
เออสับฟาก
อืม
ถ้าผู้ใดได้นอนคุณไปไผก็โอ้วาสนาโอ้ยคักแล้ว
ครับ
โอ้ยคือพอหาดีครับปูเนาะ
เอ้ยทางในก็โล่งบ่มีหยังอืม
ง่ายไม่อยู่นี่แล้วไม่โชคบ่ปู
แม่แม่มิโชค
อืม
ให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไม่โชค
แม่นแม่นแม่น
ปูกับมานั่งสมาธิอยู่นี่
มานั่งสมาธิอยู่นี่ล่ะ
คือจะเย็นเนาะปูเนาะ
โอ้ขนาดเย็นเย็นคักจนไข่
อืม
อืม
จนได้ห่มผ้าไข่หลวงปู่น่ะไข่มันเย็น
ครับ เจ้าหน้าหนาวหรอปู
อืม แม่นแม่น
เจ้ามาหันฝนเนาะเอ้าเขาทางเข้าหมดเนี่ย ปูนี้เห็นได้ยินว่าครับปูเฮ็ดเลขสูตร สูตรเป็นสูตรหน้าใดปู
ปู่ก็จับมาใส่เอาซื่อๆนี่แหละตั้งหลักบ่ได้เบิ่งมันมันมีไล่เลขที่มันออกมาแล้วนะ
อืม ทั้งเลขชอบทั้งเลขสูตรมาร่วมกันแม่นบ่ปูอ๋อ
แม่นแม่น
ครับผม
เลขชอบเลขฝันเลขนิมิตมาร่วมกัน
อืม
อืม
แม่นแม่นมาร่วมกันพร้อม
เรียกว่าตกผนึกวันนี้สามงวดซ้อนๆแล้ว
อืม
เอาวันนี้
มีตัวไหนบ้างครับปู่ทีนี้อยากชมตัวเลขแล้วครับผม
วันนี้เฮามาเบิ่งของปูกัน
ฮะ
มีตัวไหนบ้างครับผม
ให้เขียนให้แล้วเนาะ
เขียนเลยครับปู่
แค่แค่นี้
โอ้เขียนโลดเอาอืม
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางหลานเนาะ
ครับผม
ปูคัดออกมาแล้ว เขาหลายงวดอยู่เด้เนาะค่ะ
สามงวดแล้วครับที่เราไม่มา
สามงวด
สามสี่หก อืม แล้วกัน ตัวตัวนี้ตัวตัวตัวหลวงปู่ที่มากหลายเนาะ
โอ้โธ่พี่น้อง
นี่แหละนี่แหละ
โคโล
โคโลตัวเดียวให้รถเนาะให้ลูกลูกหลานเขารถ
อื
ขีดถูกไปพร้อมพี่น้อง
ม
จะไหนก็ถือเพราะว่าปูขีดถือไว้แล้วอะ
อืม
<laughs> ห้องหมายถูก
ครับ
สามโตตัดเลนบ่ค่ะปู
ก็แล้วแต่ลูกหลานเนาะพิจารณาเอา
ใส่จักรยานเหรอ
ใส่จักรยานเอาเนาะบ่ต้องให้หลายดอกลูกหลานสิหมดหลาย
ครับ
ครับ
เอาสั้นๆนี่ละ
อืม ครับ
จริงๆไปโลดเนาะ
สันสันโคโลพี่น้องเลขสามตัวมีสามสี่หกเดี๋ยวสิหันไปหนึ่งปูเนาะ
แม่นแม่น
เลขหน้าเลขท้ายก็ได้ตัดเลนสองโตนำเนาะ ห้าเป็นเลขล่าง
แม่นให้เราตัดเลนเอา
สามสี่หกเจ็ดศูนย์ เลขพอหลายตัวพี่น้อง
ครับ
เลขสามตัวหางเดียว
สามสี่หก
ตัดเลนเอาว่าเลขงามอยู่ได้พี่น้องตัดไปตัดมากก็ได้ แต่ไปใส่จักรยานเอาพี่น้องใส่วิจารณญาณ
งวดที่สี่นี่แหละ
น่านนี่บอกปูกันมางวดที่สี่นี่แหละมันว่า
อืม
อืม
ให้ลูกหลานพิพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
พิจารณาบ่ต้องให้ลูกหลานหลายดอกญาติลูกหลายหมดหลาน หมด หมดหลาย
เอาเนื้อเนื้อมันบอกปู
เอานี่เนี่ยรวดให้เพิ่นรวด
ใส่ไข่พร้อม
เพิ่นเลย ใส่เพิ่นเลย
สาม สี่หกเจ็ดศูนย์ เลขบ่หลายตัว มันบ่โอปะ
ครับ
เลขสามตัวกับหางเดียว
อย่าลืมตัดเลนเด้อลางเทื่อของเพิ่นมาสองตัวเด้สามตัว
งวด
อันนี้คือเป็นเลขคำนวณนะครับ แต่ว่าปู่ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ผมคือปู่คัดมาแล้วนะฮะ คัดมา
คัดมาให้แล้ว
สามตัวกับสองตัวนะครับ ผมสามสี่หกกับเจ็ดศูนย์หรือว่าบางบางคนก็อาจจะไปกลับเป็นสามสี่เก้าก็ได้นะครับเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับผม
เราจะไปเท่าไหร่
ครับ
ใส่จักรยานแต่ละบุคคลเนาะ
ครับ
สามสี่หกกับเจ็ดศูนย์
ครับผมเป็นแนวทาง
แอด แอดงามอยู่ที่พี่น้องเจ็ดศูนย์
งวดนี้งวดที่สี่นะครับปู่
แม่น
มันลุ้นกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าเลขเลขที่แนวทางปูหายไปเนี่ย
ครับ
งวดที่สี่สิแตกเหลือบ่หลาย
เดี๋ยวว่าหลายเหลือว่าหลายของปูเหลือว่าหลายเหลือนิดนึง
สายบุญสาย เอฟ ซี เพิ่นก็ร่วมมาตั้งแต่งวดเพิ่นถือกันเนาะ
อืมอืม แม่นแม่นแม่น
แต่จี้กี้พี่น้องลงขั้วเพิ่นปุ่นหอบล่มหอบลงกลางทุ่งนาพี่น้อง
อืม
แต่จะช่วงหอล่มไม่ใหม่ๆเนาะช่วงพายุเขาไม่ใหม่ๆ
นั่น
หอบสละเออลงขั้ว
ลุงขั้วนี้น่ะ
ไปถิ่มลงกลางทุ่งนา
<laughs>
ปูเพิ่นกำลังสร้างขึ้นมาใหม่ครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขและแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นำ
ครับ
อ่าผู้ใดมีโชคมีหมาน เนาะ
นั่นนี่ได้ค่ะเนาะสามตัวแตกงวดนี้
แม่น แม่นครับบ่จะขอ
แล้วได้เฮ็ดแนวอื่นพร้อมเนาะค่ะปู
แม่นแม่น
เพราะแต่ปูเพิ่นสิว่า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 จะมีแนวสิสร้าง ตัวเลขของเพิ่นสะเข้าอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าก็ใส่จักรยานเอา ของเพิ่นจะในช่วงพรรษพรรษานำนะปูเนาะ
แม่นทุนในพรรษาพอดี
ก็มีส่วนในหน้าพรรษานำก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคล หาแล้วคนเขาก็ว่า ในพรรษา แนวโน้มสิดี ก็ไปพิจารณาเอาครับทุกตัวเลขทุกแนวทาง
ตัวเลขตัวเลขก็มีสามสี่หก กับเจ็ดศูนย์นะครับผม
เพราะหลายตัวครับพี่น้อง
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่คำตานะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ แต่ว่าปู่คัดขึ้นมาให้มีอยู่แค่สองหางก็คือสามสี่หกกับเจ็ดศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่นะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูวิเคราะห์ดูนะฮะถ้าชอบตัวเลขของหลวงปู่นะครับคือมีแค่สองหางเท่านั้นนะครับผมสามตัวกับสองตัวแค่นั้นนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ